วันนี้ผมจะมารีวิวรอยสักในร่างกายของตัวเองนะครับ ว่า มี รอยสักแบบไหนบ้างประเภทไหนบ้าง แล้วก็ สามารถติดต่อช่องทางอะไรยังไงได้บ้างนะครับ กับช่างสักต่างๆเนาะรอยสักด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นตัวแทนของแม่นะครับของแม่ผมเองนะครับ ก็จะมี ลักษณะคล้ายๆกับเป็นนักร้องนะครับ เป็นนักร้องแล้วก็ คือเลี้ยงดูผมได้ด้วยอาชีพ นักร้องนะครับ เราก็เลยแบบ ให้ข้อมูลกับทางช่างไปว่าเราอยากได้ประมาณนั้นประมาณนี้ช่างก็ออกแบบมาให้แล้วเราก็ขอเปลี่ยนบางรายละเอียดบางอย่างนะครับ ที่ว่า ให้มันเหมาะกับสิ่งที่เราต้องการช่างสักนะครับ จะชื่อพี่นกนะครับ ร้านโอนินก tattoo นะครับ ก็จะมีรายละเอียดแบบงานต่างๆนะครับที่เขาทำอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ก็เขาอาจจะไปทำงานอื่นบ้าง แต่สามารถที่จะติดต่อแล้วก็สอบถามเขาได้ตลอดนะครับ ลายที่2ครับลายที่2จะเป็นลาย ใต้ท้องแขนนะครับ จะเป็นสิ่งที่ผมชอบเนาะผมก็ดูมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ชอบประโยคนี้มาก เราก็เลยสัก ประโยคนี้ไว้ตรงแขนนะครับ มันจะประมาณว่าเราไม่รู้เราจะเจออะไร ในโลกเรานะครับ เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะมีอะไรบ้างในอนาคตนะ เราก็ต้องเตรียมพร้อมที่จะรับมันอยู่เสมอนะครับ ตรงนี้เรา มีการแก้หลายรอบเนาะแต่ว่าเรา มันอาจจะไม่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ เราก็เลยแบบเดี๋ยวตอนสมบูรณ์หรือว่ามีการแก้ไขอะไรเพิ่มเติมเนี่ยจะมาอัปเดตให้อีกทีนึงเพราะว่าลายนี้เป็นลายแรก ๆ ที่เราสักเลย แล้วก็ชอบมากนะครับ ชอบมากชอบความหมายชอบ สิ่งที่มันต้องสื่อออกมานะครับ ลายที่3นะครับลายที่3เป็นตรงบริเวณนี้เนาะน่าจะไหล่หรือ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่แน่ใจนะครับ ในส่วนตรงช่วงนี้นะครับ มันจะเป็นสัญลักษณ์ เกี่ยวกับอักษรรูนนะครับ แล้วก็ไปดูความหมายว่าอักษรรูนแต่ละประเภทเนี่ย แต่ละลักษณะแต่ละลายเนี่ยมันเป็นหมายความว่ายังไงนะครับ เราก็มาต่อเรียงกันครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นแถบข้างๆนี้เลยนะครับ ตรงนี้สักกับ ช่าง พี่เพชรนะครับพี่เพชรเพชรแพนเตอร์นะครับ พี่เพชรเนี่ยเราก็ได้คุยกันมา ก่อนจะไปสักนะเป็นปีนะครับ แล้วก็ ขอคำแนะนำแล้วก็ วิธีการต่างๆเขาแล้วก็ลักษณะงานที่ถนัดแล้วก็คุยกันมาเรื่อยๆนะครับ จนแบบได้สบโอกาสที่จะเริ่มสักเราก็ติดต่อพี่เพชรไปแล้วขอให้พี่เพชรออกแบบเพิ่มเติมให้นะครับ ก็ส่งไลน์ reference ไปเนาะมันก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับทีนี้พี่เพชรเขาก็จะทำได้หลากหลายงานนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวลองติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ราคาเริ่มต้นเนาะก็เป็นการจองนะครับประมาณ 1,000 บาท อันนี้ก็ ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูก่อนว่าเราชอบสักแบบไหนชอบสไตล์ยังไง ก็อยากให้ติดต่อแล้วก็สอบถามดูก่อนนะครับ มาต่อกับลายที่ 4 เลยนะครับลายที่ 4 จะเป็นลายที่หลังขาด้านซ้ายนะครับ หลังขาด้านซ้ายเนี่ยเรา ดูประเมินไว้แล้วเราชอบสไตล์ แบบตัวอักษรเราจะวางที่ขาทั้งหมดนะครับเป็นสไตล์ญี่ปุ่นสไตล์แบบออกญี่ปุ่นบัตหรือว่าเป็นลายเส้นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับก็เลยปรึกษากับทางช่างเนี่ยแล้วก็ออกแบบออกมานะครับว่าเราอยากได้สไตล์ประมาณนี้แล้วก็ขอเป็นนามสกุลนะครับนามสกุล เรามี พ่อกับแม่เนาะ เราควรจะคนละนามสกุลกันเราก็เลยแบบเอามารวมกันนะครับเอามารวมกันเพื่อได้เป็นลายลักษณะนี้นะครับแล้วก็ขอให้เป็น คอนเซปต์เนี่ยคอนเซปต์ของขาทั้งหมดนะครับคอนเซปต์ของขาทั้งหมดมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ ญี่ปุ่นนะครับเรื่องของปีเกิดนะครับแล้วก็เรื่องน่าจะเป็นหลักๆจะเป็นอย่างประมาณนี้นะครับญี่ปุ่นกับปีเกิดแล้วก็ลายเส้นแล้วก็งานนะครับงานเราจะวางเป็นงาน blackwork นะครับแล้ว ซึ่งเราก็มองว่าเราชอบสไตล์ลายเส้นของน้องคนหนึ่งมากนะครับแล้วเราก็ติดต่อไปใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเหมือนกันก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าเฮ้ยเราจะสักกับน้องเขานะครับก็ จนวันหนึ่งได้ติดต่อไปชื่อน้องหมีนะครับร้าน338 Tattoo นะณปัจจุบันมีช่างอยู่2คนแล้วนะครับก็ จะถนัดสไตล์ blackwork นะครับ blackwork แล้วแต่ว่าลายเส้นจะเป็นไม่ใช่แบบ blackwork แบบ dark dark กันนะลองปรึกษากันได้นะครับว่าเฮ้ยชอบแบบไหนอะไรยังไงแล้วก็วาง pattern ยังไงนะครับสามารถ ออกไอเดียนะครับไอเดียไปให้น้องไปให้ช่างนะครับแล้วก็ให้เขาออกแบบให้ได้นะครับหรือเรามีไอเดีย อยู่แล้วเนาะก็ไปปรับแต่งกันนิดหน่อยเพื่อให้เหมาะกับจุดที่จะวางแต่ละที่นะครับ สนนราคานะครับเริ่มต้นนะครับก็ ค่าจองคิวค่าอะไรอย่างงี้เนาะก็ประมาณ 1,000 บาทนะครับ อันนี้แล้วแต่ลายแล้วบางทีถ้าเป็นลายไม่ใหญ่มากก็ประมาณ500อะไรอย่างเงี้ยจะลองคุยกับช่างอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เราก็แนะนำเป็นแบบเบื้องต้นเพราะว่าเราสักกับช่างคนนี้หลายลายแล้วนะครับแล้วก็ชอบมากนะลายที่5นะครับลายที่5จะเป็นลายคล้ายๆกับมินิมอลนิดนึง มันจะเป็นลายคล้ายๆกับมินิมอลนิดนึงเพราะว่า ทางคอนเซปต์ฝั่งซ้ายมือนะครับฝั่งเซตแขนซ้ายเนาะคอนเซปต์ของซ้าย เราวางแขนซ้ายว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของปีเกิดต่างๆนะครับไม่แตกต่างเอา ก็แตกต่างกับขาเพราะขาจะเป็นปีนักษัตรนะครับปีนักษัตรแขนจะเป็นปีเกิด กับเดือนกับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็น สัญลักษณ์แบบเราเกิดปีราศีสิงห์นะครับราศีสิงห์จะเป็นสิงโตสิงโตเราก็เอาตัว เมื่อก่อนเด็กๆกันนะแล้วเราก็ชอบดูในส่วนของ Lion King นะครับคือติดมากติดมากก็ดูไปเรื่อยๆดูจนแบบเราเห็น ช่างคนนี้นะครับเราก็ศึกษา ในเรื่องของลายช่างหรืออะไรอย่างเงี้ยเราดูเราชอบเราเห็นว่าเอ้ยน้องเขาทำงานพวกนี้ได้ดีนะครับ ได้ดีแล้วก็ลายเส้นสวยแล้วก็สีค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะครับ มันจะออกสไตล์งานเกาหลีเกาหลีนิดนึงนะครับ คือด้านล่างจะเป็นสิงโตเนาะเป็นสิงโตมาก่อนเราปรับรายละเอียดนิดหน่อยไม่ให้เหมือนภาพเดิมนะครับเราปรับรายละเอียดนิดหน่อยไม่ให้เป็นภาพเดิมแล้วก็เพิ่งไปเติม มงกุฎเข้ามานะครับทีหลัง วันนี้ก็จะทำให้มัน match กันก็คือเพิ่งลอกไปเองนะครับเราสักกับช่างที่ชื่อว่า น้องไม้นะครับร้าน Y Tattoo นะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสไตล์มินิมอลซะส่วนใหญ่นะครับ จะบอกว่าผู้หญิง นิยมสักกันมากครับสไตล์นี้ก็ แนะนำไว้นะครับถ้าชอบลายแบบนี้สไตล์นี้มินิมอลแล้วก็ มีไอเดียที่เป็นเอกลักษณ์กันนะครับก็อยากจะแนะนำไว้นะครับลองติดต่อสอบถามกันดูเลยค่าบริการเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับอันนี้สามารถให้น้องเขาออกแบบได้แล้วก็ ให้เอาไอเดียของเราไปเติม เพราะว่าเราสักครั้งเดียวเนาะเราสักครั้งเดียวไม่ใช่เราสักครั้งเดียวสิ เรา รอยสักอะครับต้องคิดดีๆต้องคิดดีๆก่อนปรึกษากันให้เรียบร้อยก่อนว่าสรุปแล้วเราจะเอาลายประมาณนี้นะครับว่ารอยสักมันอยู่กับเราไปตลอดทั้งชีวิตนะครับถึงจะแก้ได้นะครับลบได้แต่ว่าความทรงจำมันยังอยู่นะครับก็อยากให้คิดดีๆนิดนึงนะครับลายต่อไปลายที่6นะครับสัก กับช่างหมีคนเดิมนะครับ338 Tattoo นะครับตัวนี้เราแนะนำแล้วก็ให้ไอเดียเขาไปว่าเราอยากได้เป็นปีเกิดนะครับปีนักษัตรนะครับปีเถาะ เราก็เลยเอาไปวาง ในจุดที่เราคิดว่าเฮ้ยเราชอบนะครับเราชอบวางตัวนี้มันว่าเรามันสวยดีคือจริงๆเรากะสัก แบบเต็มขาทั้งขาเลยนะครับแต่ว่าทีเนี้ย เหมือนกับว่า มันเริ่มด้วยหลังขาที่มันเป็นงานแปะเนาะ งานแปะคือเป็นงานแยกชิ้นนะครับงานแยกชิ้นก็คือเป็นแยกชิ้นเดียวๆนะครับไม่ได้แบบมีความต่อเนื่องหรือการวางสเกล หรือว่าแบบไว้ให้เต็มขานะครับก็เลยต้องเอารูปหรือว่าเอาลายที่ชอบเนี่ยมาแปะให้มันครบก่อนแล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องวาง background วางอะไรอย่างนี้อีกทีหนึ่งนะครับก็รูปนี้นะครับมัน เหมือนกันเราเกิดปีเถาะเรามันก็เลย มีในส่วนของตัวสัญลักษณ์นี้ออกมาแล้วเราเห็นรูปนี้ใน Pinterest ถ้าใครอยากได้แบบรูปสวยๆหรือว่าแบบไม่มีไอเดียคิดอะไรไม่ออกเนี่ยลอง search Pinterest หรือว่า Google ดูก่อนนะครับว่าเฮ้ย เราอยากได้ลายอย่างเช่นอย่างผมเนาะ Rabbit นะฮะเราก็ search Rabbit หรือกระต่ายเข้าไปก่อนนะมันก็จะรูปมาเต็มเลยแต่ทีนี้ผมก็จะมองว่า คอนเซปต์ที่เราวางไว้เป็นยังไงนะครับอย่างของผมเนี่ยเป็น กระต่ายแบบสไตล์ญี่ปุ่นเนาะเราก็เฮ้ยไปเดินรูปมาตอนแรกเราให้ ให้น้องหมีออกแบบไปแล้วนะครับออกแบบให้ช่างออกแบบไปแล้วเนี่ยเราก็ช่างออกแบบมาแล้วแต่ทีนี้เรารู้สึกว่าเรายังไม่อยากได้รูปนี้นะครับเราก็เลยเอารูปที่ใน Pinterest เนี่ยเอาให้ไปแล้วก็ให้ draft นะให้ draft แล้วก็สักลงมานะครับก็จะได้เป็นรูป เขาเรียกว่าอะไรเป็นกระต่ายในผ้าคนนะครับรูปนี้ก็สวยอยู่สวยนะครับสวยเลยลายเส้นการลงเส้นอาจจะลบรายละเอียดเป็นบางอย่างนะครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าภาพมันครอบคลุมแล้วเราก็ถูกใจนะครับลายต่อไปนะครับลายที่7แล้วเนาะลายที่7ดูสักเยอะมากเลยอะ ก็ลายที่7นะครับลายที่7เนี่ยอยู่ที่หลังแขนตรงนี้นะครับเหมือนกันเหมือนกับลายไลออนเนาะนี่เห็นแวบๆนะครับเหมือนลายไลออนเหมือนกัน ลายสิงโตนะครับหลังแขนตรงนี้มันจะเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับราศีสิงห์นะครับ เติมเป็นสัญลักษณ์โซดีแอคเนาะตรงนี้เดี๋ยว ก็จะขึ้นรูปไปให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับอันลายนี้ครับสักกับช่างออมนะครับ ช่างออมร้าน ชื่อร้านขออนุญาต ไม่เรียกนะครับขออนุญาตออกกลัวออกเสียงผิดนะครับกลัวออกเสียงผิด AOMOA Tattoo นะครับ ก็ตอนนี้ search เข้าไปดูได้นะครับจะเป็นลายงานหลายหลากหลายแบบเลยแล้วก็งานที่สีสันฉูดฉาดนะครับเราผมที่เลือกมาสักกับร้านนี้ด้วย เรียกว่าความชอบในเรื่องของสีแล้วเราก็วาง concept ไว้ว่าเอ้ยเราอยากได้แขนเราเป็นสีนะครับเราแขนเราเป็นสีนะครับแล้วก็แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่สามารถที่จะออกมา นอกเสื้อได้นะครับเราก็เลยวางไว้แค่ตรงแขนเสื้อนะครับ ตรงนี้เราก็ส่ง draft เอ้ยเราเรียกว่าส่ง reference นะครับส่ง reference ไปให้ทางช่างออมนะครับว่า เราอยากได้เป็นสัญลักษณ์ zodiac ของราศีสิงห์เนี้ยครับออกแบบยังไงให้ได้บ้างแล้วก็ส่งรูป ref ไปให้ดูนะครับเขาก็ ดูแล้วก็ออกแบบใหม่ขึ้นมานะออกแบบไปขึ้นมาเป็นลักษณะหลากหลายแบบเลยให้เราเลือกกันนะครับเราก็เลือกไปลายหนึ่งนะครับว่าเฮ้ยเราเคยเห็นลายเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร ลักษณะประมาณนี้นะครับที่ช่างออมเคยสักแล้วสวยมากถูกใจมากเราก็เลยเอาโอเคประมาณนี้เอาประมาณนี้ดีกว่าแล้วก็ใส่สีใส่เส้นอาจจะแบบเลือกสีนิดนึงนะครับว่าเอาสีอะไรที่มันเหมาะกันนะครับลายที่8นะครับลายต่อไปเลยนะครับ สักกับร้านเดิมนะครับสักกับร้านช่างออมเหมือนเดิมนะครับอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับอยู่ด้านบนตรงนี้มันจะเป็น โอมาโมรินะครับก็คือเครื่องรางของญี่ปุ่นนะครับเครื่องรางนำโชคของญี่ปุ่นนะครับเราได้เปลี่ยนแปลงรายละเอียดนิดหน่อยแล้วก็ใส่คำว่าราศีสิงห์เข้าไปนะครับในด้านล่างนะครับที่เป็นตัวหนังสือภาษาญี่ปุ่นเนาะ ตรงนี้เราก็มองว่าเฮ้ย ไหนๆเราก็จะทำแล้วก็เราชอบสไตล์ญี่ปุ่นเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับ ตอนแรกเห็นในรูปเราก็ว่ามันก็สวยดีนะแต่ว่าพอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยมันแบบ เฮ้ยมันใช่มันรู้สึกเติมเต็มบางอย่าง นะครับถ้าคนเคยสักแล้วถ้าเข้าใจว่าเฮ้ย สักแล้ว มันรู้สึกเจ็บจริงแหละแต่ว่าพอสักเสร็จแล้วมันรู้สึก happy รู้สึกดีรู้สึกดีรู้สึกชอบนะรู้สึกประทับใจในรอยสักนั้นๆนะครับแล้วแต่รูปแล้วแต่อะไรนี่เนาะลายต่อไปนะครับเป็นลายดาวราศีสิงห์เช่นกันนะครับอยู่บริเวณหน้าอกตรงนี้นะครับจะเป็นลายที่เราแก้มาแล้วนะครับทีนี้เราไปจบการแก้สุดท้ายเนี่ยเรา รบกวนน้องไม้นะครับว่าให้ออกแบบแล้วก็แก้เพิ่มเติมให้ได้ไหมเราชอบ ความ อาจจะขัดกันหน้าตานิดนึงนะครับเพราะมันชอบความมุ้งมิ้งนิดนึงแล้วก็เลยแบบเอ้ย พอได้เติมพวกสีสันหรือว่ารูปแบบแบบอวกาศลงไปแล้วนะครับให้มันเหมาะกับดาวแล้วเนี่ยมันก็ดูให้ดูมีอะไรขึ้นมาแล้วก็ ความเปลี่ยนแปลงตอนแรกเราเป็นแบบเส้นแดงอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็แก้อีกครั้งหนึ่งมันก็ยังดูไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ก็เลยขอเติมอีกทีหนึ่งแล้วกันตอนนี้ก็ถือว่าพอใจนะครับถือว่าพอใจแล้วว่าลายดาวตรงนี้เราลงตัวแล้วเราก็จะไม่แก้ อีกแล้วนะครับเราจะไม่แก้อีกแล้ว <laughs> เราก็จะไปเพิ่มเติมลายอื่นแทนนะครับส่วนลายที่10นะครับลายล่าสุดเลยนะครับในรูปอาจจะเห็นว่ามันกำลังลอกนะเพราะว่าเราเพิ่งไปสักมาเองนะครับมันก็เลยกำลังลอกแล้วก็กำลังคันเลยนะครับ ลายนี้นะครับคอนเซปต์คนเดิมนะครับขานะครับญี่ปุ่นกระต่ายยังเหมือนเดิมนะครับเราเดิมเนี่ยเราเคยให้ช่างเนี่ยออกแบบไปแล้วนะครับตอนแรกที่ช่างเขาจะสักรูปนี้แหละแต่ทีนี้เรารู้สึกว่ายังไม่ตอนนั้นยังไม่ใช่นะครับเราก็เลยว่า ครั้งนี้เราให้เขาเอารูปนี้กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่วางไว้ที่ขานะครับด้านในนะครับ ส่วนตัวนะครับตอนแรกเข้าใจว่าขาด้านในนี่เจ็บมากนะครับเจ็บมากแต่ว่าทีนี้พอได้สักจริงๆแล้วเนี่ยมันรู้สึก มันก็เจ็บแหละมันก็เจ็บพอสมควรนะครับแต่พอเลยครึ่งชั่วโมงไปแล้วเลย15นาทีหรือครึ่งชั่วโมงไปแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคแล้วมันอยู่ตัวแล้วมันก็เจ็บแบบทนได้มันเริ่มชามันเริ่มแบบ มันไม่รู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มชาของมันเองนะครับจนสุดท้ายก็แล้วเสร็จเป็นรูปนี้นะครับสวยงามนะครับตามที่ต้องการลายเส้นด้านในถ้าเห็นรายละเอียดนะครับก็จะเป็นส่วนของ ขนสัตว์นะครับต่างๆแล้วก็เป็นลักษณะใส่ชุดเกราะของซามูไรนะครับอันนี้เราก็ยังคงคอนเซปต์เดิมเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็จะมีรีวิวลายสักประมาณนี้นะครับแค่นี้เลยเนาะถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งส่วนการดูแลรักษาหรือว่าจะใช้อะไรเดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกครั้งนึงนะครับ ว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะครับในการ รักษาแผลแต่ผลิตภัณฑ์แต่ละอันเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันสักทีเดียวเนาะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันอีกทีในครั้งต่อไปครับแล้วพบกัน